เฮ้ยโย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เห็นผม ลงคลิปนานมากเลยนะครับผมก็ พอดีติดเรียนนะครับผม แล้วก็ตอนนี้คือผมสอบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงพักนะฮะ ก็เป็นเวลาพักแค่ เดือนเดียวนะครับผม ก็ก็อยากจะกลับมาทำคลิปนะครับ ก็แน่นอนครับช่วงที่ผมหายไปก็แน่นอนครับเรียนอย่างเดียวเลย ไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับผม คือที่จริงมันมีเวลาทำนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจทำเพราะว่า ติดเพื่อนนะครับผมเจอเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ก็แบบว่าอยากไปทำอะไรใหม่ๆนะครับผมก็ ช่วงเวลาอยู่หน้าจอก็แบบอาจจะน้อยลงนะครับผมโอเค ก็ ผมจะกลับมา cast อีกทีก็หลังจากได้โน้ตบุ๊กใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็อยู่กับผมมาเอ่อสามจะสี่ปีแล้วนะครับผมสเปคก็ ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผมก็ตอนนี้คือเครื่องเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับรอได้โน้ตบุ๊กใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปอย่างแน่นอนครับผม แล้วก็มี อ่า ผู้ มีผู้สนับสนุนนะครับผมวาดมาสคอตให้หนึ่งตัวนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนผมนะครับผมที่ใช้ codename ว่าคุณ ดับเบิลยู ที ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับผม ก็เขาให้บอก codename ได้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผม อันนี้คือผม จ้างจ้างจ้างเขาวาดครับ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอก ก็ก็คือจ้างเขาวาดแหละก็ขอบขอบก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็เรียนอยู่มอเดียวกับผมนี่แหละเรียนสาขาเดียวกับผม แต่ผมก็บอกรายละเอียดแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับผม ก็ อันนี้คือรูปมัสคอตที่เขาวาดให้ผมนะ อันนี้เป็นรูปที่ผมตัดต่อเองเสร็จแล้วนะฮะก็นี่เลยนี่จะเป็น อ่า โปรไฟล์โปรไฟล์ YouTube ใหม่ของผมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพิ่งตัด คือตัดเสร็จนั้นแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งจะมาถ่ายคลิปนะครับผม โอเคครับผมก็ มี spoil เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้ผมได้โน้ตบุ๊กใหม่เร็วๆ แล้วก็ อยากเห็นคลิปใหม่ๆของผมก็ฝากกดไลค์กด ไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว